อ้าว เก็บไปสิ อยากได้ไม่ใช่เหรอ เห็นยืนมองอยู่ตั้งนานแล้ว
ได้ข่าวว่าจะซื้อที่ตรงนี้ ติดกับที่คุณต้นเลยนะคะ
ถ้าผมจะซื้อที่ตรงเนี้ยผมจะติดต่อในหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ เฮ้ย เงินที่เก็บค่าเช่ามาได้ก็ได้แต่เงินสด ยังไม่มีเวลาไปเข้าแบงค์เลยเนี่ย วันนี้ก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่ามัดจำที่ซะด้วย จะถือไปยังไงเนี่ย ถือไปแบบนี้ไม่ปลอดภัยแน่เลย เอาไงดี อ๋อ เอาเงินใส่ถุงขยะไปดีกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ชุดนี้แหละปลอดภัย
วันนี้นัดลูกค้ามาดูที่ตรงนี้ไว้ด้วย เห็นเขาว่ารวยมากนะ แต่ถ้าจองเสร็จแล้วจ่ายมัดจำเลยอ่ะ ฉันน่ะสบายแน่ๆ ค่าที่ดินแถวเนี้ยพารวยเลย ค่าในหน้าได้หลายแสนเลยแหละ ฉันปลดหนี้บัตรได้แน่ๆ ไหนจะมานะ อ้าว เก็บไปสิ อยากได้ไม่ใช่เหรอ เห็นยืนมองอยู่ตั้งนานแล้ว เก็บแล้วอ่ะ ก็รีบไปซะนะ อย่ามาเกะกะแถวนี้ ลูกค้าฉันกำลังจะมา
ฮะ ลูกค้าเหรอครับ
ใช่ ลูกค้าฉันน่ะ จะมาซื้อที่ตรงนี้ เป็นเศรษฐีด้วยนะ แล้วเศรษฐีอะคนรวยๆเขาคงจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบสกปรกแบบเนี้ย รีบๆไปเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าฉันมาเห็นน่ะจะไม่พอใจ
ผมว่าคุณไม่ต้องรอแหละ เขาคงไม่ซื้อคุณหรอกครับ
พูดแบบเนี้ย ปากเสียนะรู้ไหม แกรู้ไหมว่าราคาที่ตรงเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ หน้าอย่างแก ชาติเนี้ยคงไม่ได้เห็นเงินขนาดนั้นหรอก พูดแบบเนี้ยไม่น่าให้มาเดินแถวนี้หรอกนะ แล้วฉันบอกให้แกรีบออกไปอ่ะทำไมไม่รีบออกไป แล้ววันนี้ลูกค้าฉันอ่ะจะจ่ายค่ามัดจำเลยด้วยนะ
อ้าว สวัสดีคุณต้น
สวัสดีครับคุณเดือน
คุณต้นเหรอ
ทำไมวันนี้แต่งตัวแปลกๆ ทำคอนเทนต์เหรอคะ
เปล่าหรอกครับ พอดีผมอยากแต่งตัวสบายๆอะครับ
ได้ข่าวว่าจะซื้อที่ตรงนี้ ติดกับที่คุณต้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมว่าจะมาวางมัดจำไว้ก่อนครับ
อย่าบอกนะ ว่าแกคือคุณต้นที่จะมาซื้อที่เหรอ งั้นทำเอกสารไว้เลยดีกว่านะคะ
ไม่เอาแล้วหรอกครับผมเปลี่ยนใจแล้วครับไม่ซื้อ
อ้าวทำไมเปลี่ยนใจล่ะคะทำไมไม่ซื้อ
ผมไม่ค่อยชอบคนดูถูกครับผมว่าน่ารังเกียจมากๆเลย
ดูถูกใครดูถูกคุณต้นเหรอคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจเลยนะคะ เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษจริงๆ ฉันไม่ทราบอะค่ะว่าคุณคือคุณต้น
เพราะคุณไม่รู้ไงว่าผมจะมาซื้อที่ตรงนี้คุณเลยดูถูกผม แล้วในถุงเนี้ยไม่ใช่ขยะหรอกแต่มันคือเงินที่ผมเตรียมไว้จ่ายค่ามัดจำคุณ
เงินมัดจำเหรอคะ เออคือฉันขอโทษจริงๆนะคะ
เสียใจด้วยนะครับถ้าผมจะซื้อที่ตรงเนี้ยผมจะติดต่อในหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ อ๋ออย่าลืมเก็บขวดทิ้งด้วยนะครับ
ไม่น่าเลย ที่ก็ตั้งเยอะ น่าจะได้ค่าในหน้าหลายแสนเลย เสียดายแทนเนาะ
ไม่น่าเลย เงินแสนฉันหายไปกับตาเลย แล้วค่าบัตรอะจะไปเอาที่ไหนมาจ่ายเขาเนี่ย